สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีตุลนะคะและนี่คือดวงประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเรามาเริ่มที่การงานก่อนเลยแล้วกันนะคะ ในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นั้น ขอให้คุณศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ระยะเวลาไปสักแป๊บเออสักแป๊บหนึ่งมันก็จะดีเองคุณจะเรียนรู้งานใหม่ที่คุณทำแล้วไม่ถนัดจะทำมันได้ดีเยี่ยมไม่ต้องหนักใจอะไรนะคะ อย่าเร็วอย่าเร่งค่อยๆศึกษาไปเวลาผ่านไปจะดีเองค่ะชีวิตของคุณพลิกผันแล้วค่ะนะคะไปในทางที่ดีขึ้นแต่สิ่งตรงนี้คุณไม่เคยทำคุณไม่เคยคิดจะทำไม่เคยเรียนด้านนี้มาก่อนเลยแต่ก็ต้องมาทำด้านนี้รับรองไปได้สวยไปได้ดีมากเลยค่ะนะคะอืมการงานในเดือนนี้ผ่านโลดแน่นอน ทุกสาขาอาชีพค่ะนะคะต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างในเดือนนี้เหมือนคุณรายได้คุณเหมือนจะมาแบบไม่ทันมือแต่จริงๆแล้วเนี่ยมามาเรื่อยๆมาตลอดนะคะเข้าตลอดคนกินเงินเดือนตรงนี้อาจจะไม่รู้คนกินรายวันตรงนี้อาจจะไม่รู้แต่พ่อค้าแม่ขายอ่ะรู้แน่นอนพ่อค้าแม่ขายก็ต้องเอ่อรอสิ้นเดือนแล้วก็ค่อยสรุปผลกำไรออกมาแล้วก็จะเห็นเองว่าเดือนนี้คุณมีรายได้เยอะพอสมควรเลยล่ะถึงจะไม่มากเหมือนเหมือนเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ถือว่าได้เยอะได้เยอะได้อยู่ไม่มันไม่ถึงขั้นจะเต็มกำเต็มมือเหมือนเดือนที่แล้วเดือนก่อนอะไรก็ถือว่าได้แล้วนะคะต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะนะในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติอยู่ค่ะสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะนำซ้ำมีไพ่แข็งแรงขึ้นมาอีกแต่ติดติดตรงที่เป็นคนที่ทำอะไรเร็วๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าขับรถเร็วก็แล้วกันนะคะคือเดือนนี้มันมีมันมีเร่งค่ะและไพ่บอกให้คุณอ่ะรอค่ะนะคะอืมต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะสละโสดนั้น นะอย่าใจร้อน อย่าห้วนอย่าห้าวเป้ง อ่า อย่าแสดงกริยาที่คุณเหมือน คนใจร้อนเหวี่ยงวีนน่ะ เพราะเดี๋ยวคนที่เขาหมายปองคุณเอาไว้อะเขามาเห็นพฤติกรรมของคุณแบบนี้นะเขาจะถอยห่างคุณ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับบุคลิกภาพกันหน่อย ให้ดูมีมิตรภาพที่ดีนะคะดูอ่อนหวานอ่อนโยน ดูเป็น มนุษย์มิตรไมตรีอะอย่างนั้นอะ อ่อนละมุนพูดจาคับค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีกว่าคนโสดนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติดีอยู่ค่ะยังรักกันดียังดูแลกันดีโอเคกันดีแต่กรณีที่แฟนเรานั้น ใจร้อน อยู่ๆใจร้อน อยู่ๆโมโหอะไรไม่รู้มาสักอย่างแล้วก็มา บ่นๆให้เราฟังก็ให้เราเอออหอหมกไป หรือว่าด้วยเรื่องของเราล้วนๆแล้วก็พยักหน้าตอบไปหรือทำเป็นเช็ดโต๊ะทำเป็นกวาดบ้านทำเป็นล้างจานแล้วก็ฟังฟังไปไม่ต้องโต้เถียงอะไรทั้งนั้น นะคะแล้วมันก็จะดีไปเองก็เงียบไปเองค่ะหมดมุกหมดลมแล้วก็จะเงียบไปเอง คนมีคู่นะ ขอให้เป็นอย่างนี้ แล้วมันจะได้ไม่ต้องมีปากมีเสียงกันไง เราเงียบสักคนหนึ่งมันก็จบ นะคะ อ่ะต่อไป เรื่องที่จะเตือนสติคุณในหน้าไพ่นี้ อันที่จริงแล้วแทบจะไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าถ้าหากคุณมีวุฒิภาวะมากพอคุณสามารถที่จะเคลียร์ตรงนี้ได้แต่กรณีที่วุฒิภาวะคุณน้อย นะคะประสบการณ์ชีวิตเรามันไม่ถึงก็ให้คุณต้องศึกษาเพิ่มเติม มันเรียนรู้เพิ่มเติมกับสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะ นะคะทำเถอะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมใจเย็นๆนะคะเราทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเราจะเกิดความชำนาญความเชี่ยวชาญขึ้นมาเอง นะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งคนโสด ที่คิดจะมีแฟนในเดือนนี้ ให้ใจเย็นๆค่อยๆดูไป นะคะเกรงว่าจะเป็นรักซ้อนถ้าหากคุณยัง รีบ นะคะ รับรักใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา เกรงว่าจะเป็นรักซ้อน คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดอยู่แล้วแต่อย่าทำอะไรมันเร็วมากเกินไป นะคะให้ใช้เวลาแป๊บหนึ่งแล้วเราจะเห็นภาพรวมทั้งหมด นะคะ เป็นไปได้โสดต่อไปก็ได้ แล้วมาเทที่การงานของเรา นะคะ แต่ถ้าไม่ไหวแล้วก็ระวังเรื่องรักซ้อนให้ใช้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ เราจะเห็นภาพรวมทั้งหมด จะสรุปในใจเราได้หมดเลย นะคะ น่า ก็หมดแล้วจริงๆนะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ